สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยเชื่อเรื่องสุนัขนำโชคไหมครับ โบราณเขาว่าไว้ว่า สุนัขบางตัวเกิดมาพร้อมกับดวงหนุนเจ้าของ บางตัวมาเพื่อเฝ้าทรัพย์ แต่บางตัวมาเพื่อมอบโชคลาภก้อนโต และเรื่องราวของเจ้าหลงที่ผมจะเล่าในวันนี้ คือที่สุดของตำนานหมาวัดที่พาคนถูกรางวัลที่หนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ในวัดเล็กๆแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ ไม่มีใครคาดคิดว่าจุดเริ่มต้นของตำนานจะมาจากกองขยะหลังเมรุเผาศพ ที่นั่นมีลูกสุนัขผอมโซตัวหนึ่ง นอนหายใจรวยรินรอความตาย มันไม่มีสง่าราศี ไม่มีแวววาวของความพิเศษใดๆเลยแม้แต่น้อย แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่า เจ้าหมาขี้เรื้อนตัวนี้แหละ คือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูคลังสมบัติให้กับชายคนหนึ่งที่กำลังหมดหวังในชีวิต เรื่องราวการพบกันระหว่างคนจนตรอกกับหมาวัดคู่นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมมันถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของรางวัลที่หนึ่ง เรื่องราวของเจ้าหลงเริ่มต้นขึ้นในเย็นวันฝนตกหนักวันหนึ่ง ลุงมั่น ชายวัยกลางคนที่ชีวิตกำลังเจอมรสุมหนี้สินรุมเร้า เขาเข้าไปหลบฝนที่ศาลาวัดด้วยความกลัดกลุ้ม สายตาของลุงมั่นเหลือไปเห็นลูกสุนัขตัวมอมแมม ขนร่วงเป็นหย่อมๆ นอนตัวสั่นงันงกอยู่ข้างเสา วินาทีนั้นลุงมั่นไม่ได้คิดถึงเรื่องโชคลาภหรือความหวังอะไรเลยครับ เขาคิดแค่ว่า เอ็งกับข้ามันก็หัวอกเดียวกัน ทิ้งกันไม่ลง ด้วยความสงสาร ลุงมั่นจึงตัดสินใจอุ้มเจ้าลูกหมาตัวนั้นกลับบ้าน แบ่งข้าวคลุกปลาทูคำสุดท้ายที่มีให้มันกิน และตั้งชื่อมันว่าเจ้าหลง เพราะมันหลงทางมาเจอกัน ช่วงแรกของการเลี้ยงดูเจ้าหลงไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพื่อนบ้านต่างพากันหัวเราะเยาะลุงมั่นว่า ตัวเองยังเอาไม่รอด ยังจะหาภาระมาเพิ่ม แถมเจ้าหลงยังมีนิสัยแปลกๆ มันไม่เห่าพร่ำเพรื่อเหมือนหมาทั่วไป แต่มันชอบนั่งจ้อง จ้องมองไปที่จุดเดิมๆซ้ำๆ นิ่งๆนานๆ จนลุงมั่นเริ่มรู้สึกขนลุก แต่หารู้ไม่ว่า สายตาที่เจ้าหลงจ้องมองนั้น มันไม่ได้มองความว่างเปล่า แต่มันกำลังมองเห็นบางสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และพฤติกรรมแปลกๆนี่เอง คือสัญญาณเตือนแรกของปาฏิหาริย์ที่จะตามมา มันทำอะไร และลุงมั่นสังเกตเห็นอะไร มาติดตามต่อในตอนหน้าครับ หลังจากที่เจ้าหลงเริ่มแข็งแรงขึ้น ขนเริ่มขึ้นเต็มตัวจนกลายเป็นหมาหนุ่มที่ดูดีผิดหูผิดตา ลุงมั่นเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง ทุกวันก่อนวันที่สิบหกหรือวันที่หนึ่งของเดือน เจ้าหลงมักจะมีพฤติกรรมประหลาด มันชอบไปคาบสิ่งของบางอย่างมาวางไว้หน้าบ้าน หรือบางทีก็ไปเห่าใส่ป้ายทะเบียนรถเก่าๆของลุงมั่นแบบเอาเป็นเอาตาย เห่าแล้วก็หยุดมองหน้าลุงมั่น เหมือนจะบอกใบ้อะไรบางอย่าง ครั้งแรกลุงมั่นไม่ได้ใส่ใจ คิดว่ามันคงเล่นซนตามประสา แต่มีอยู่งวดหนึ่ง เจ้าหลงไปคาบกระดาษใบปลิวที่มีตัวเลขเขียนอยู่มาวางแทบเท้า แล้วเอาเท้าหน้าขีดเขี่ยย้ำๆ ลุงมั่นเห็นดังนั้น จึงลองเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวดูเล่นๆแบบไม่คาดหวัง ปรากฏว่าเย็นวันนั้น เลขที่ออกตรงกับเลขในใบปลิวเป๊ะๆ นั่นเป็นครั้งแรกที่ลุงมั่นได้รับโชคเล็กๆน้อยๆจากเจ้าหลง ความบังเอิญครั้งนั้นจุดประกายความสงสัยในใจลุงมั่นว่า หรือว่าเจ้าหลงจะเป็นหมาตาที่สาม ข่าวลือเรื่องหมาให้โชค เริ่มแพร่สะพัดออกไปในหมู่บ้าน แต่นั่นเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มครับ เพราะของจริงที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตลุงมั่นไปตลอดกาลกำลังรออยู่ในเหตุการณ์สำคัญในตอนหน้าครับ หลังจากที่เจ้าหลงให้โชคเล็กๆน้อยๆมาหลายงวด จนลุงมั่นเริ่มปลดหนี้สินได้บ้างแล้ว แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันหวยออกเพียงหนึ่งวัน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด บรรยากาศวังเวงผิดปกติ จู่ๆเจ้าหลงที่เคยนอนนิ่งๆก็ลุกขึ้นมาเดินรอบตัวลุงมั่น ส่งเสียงครางงึมงำในลำคอ ก่อนจะวิ่งออกไปที่แผงขายลอตเตอรี่หน้าปากซอย ซึ่งแม่ค้ากำลังจะเก็บแผงกลับบ้าน เจ้าหลงกระโดดขึ้นไปตะปบแผงจนลอตเตอรี่ร่วงลงมาปึกหนึ่ง ลุงมั่นรีบวิ่งไปขอโทษแม่ค้า แต่เจ้าหลงไม่ยอมถอย มันใช้ปากคาบลอตเตอรี่ใบหนึ่งไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยจนใบยับยู่ยี่ ลุงมั่นพยายามงัดปากก็ไม่ยอม จนสุดท้ายลุงมั่นจำใจต้องควักเงินก้อนสุดท้ายที่มี ซื้อลอตเตอรี่ใบนั้นไว้เพื่อตัดปัญหา เลขบนใบนั้นเป็นเลขที่ลุงมั่นไม่เคยคิดจะซื้อ ไม่ใช่เลขสวย ไม่ใช่เลขดัง เป็นเลขที่ดูสเปะสปะชอบกล่อม แต่สายตาของเจ้าหลงที่มองลุงมั่นหลังจากได้ตัวใบนั้นมาแล้ว มันเปลี่ยนไปครับ มันดูสงบนิ่ง และแฝงไปด้วยความมั่นใจอย่างประหลาด คืนนั้นลุงมั่นนอนกอดลอตเตอรี่ยับยับใบนั้นด้วยใจระทึก โดยไม่รู้เลยว่า รุ่งเช้า ชีวิตเขาจะพลิกจากหลังเท้าเป็นหน้ามือ มาถึงตอนที่ห้า ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ วันประกาศผลรางวัล บรรยากาศในบ้านลุงมั่นเงียบกริบ ลุงมั่นนั่งอยู่หน้าวิทยุธานินเครื่องเก่า โดยมีเจ้าหลงนอนหมอบอยู่ข้างๆเท้า หูของมันกระดิกทุกครั้งที่โฆษกประกาศตัวเลข รางวัลเลขท้ายสามตัวผ่านไป รางวัลข้างเคียงผ่านไป จนกระทั่งถึงรางวัลที่หนึ่ง โฆษกประกาศเลขทีละหลัก หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หัวใจของลุงมั่นเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมานอกอก มือที่กำลอตเตอรี่ใบยับเยินนั้นชุ่มไปด้วยเหงื่อ และเมื่อสิ้นเสียงประกาศเลขตัวสุดท้าย ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจ ก่อนที่ลุงมั่นจะตะโกนร้องลั่นบ้าน ถูกแล้วกูถูกรางวัลที่หนึ่ง เขากระโดดกอดเจ้าหลงทั้งน้ำตา ความยากจน ความลำบาก ความดูถูกเหยียดหยามที่เคยได้รับมาทั้งชีวิต มลายหายไปในพริบตาเดียว ด้วยลอตเตอรี่ใบเดียวที่หมาวัดตัวหนึ่งเป็นคนเลือกให้ ข่าวการถูกรางวัลที่หนึ่งของลุงมั่นแพร่สะพัดไปไวยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง เพียงชั่วข้ามคืน บ้านไม้เก่าๆของลุงมั่นก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่นี่ไม่ใช่ตอนจบแบบมีความสุขชั่วนิรันดร์นะครับ เพราะความโชคดี บางครั้งก็นำมาซึ่งความวุ่นวายที่คาดไม่ถึง ชะตากรรมของเจ้าหลงและลุงมั่นจะเป็นอย่างไร เมื่อกลายเป็นคนดัง ในตอนที่หกนี้ เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเจ้าหลงกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ชั่วข้ามคืน เช้าวันรุ่งขึ้น บ้านของลุงมั่นแทบแตกครับ ผู้คนจากทั่วสารทิศ ทั้งคนรู้จักและไม่รู้จัก ต่างแห่แหนกันมาที่บ้าน ไม่ใช่มายินดีกับลุงมั่นนะครับ แต่มาเพื่อหาเจ้าหลง ทุกคนอยากเห็นหมาเทวดา อยากมาขอเลขเด็ด บางคนพยายามจะเอาแป้งมาทาตัวเจ้าหลง บางคนพยายามจะตัดขน หรือแม้กระทั่งขโมยชามข้าวของมันไปบูชา เจ้าหลงที่เคยร่าเริง เริ่มมีอาการเครียด มันหวาดกลัวผู้คนจำนวนมากที่รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว มันหนีไปซุกอยู่ใต้ตู้ ไม่ยอมกินข้าว ลุงมั่นเองก็เริ่มไม่มีความสุข แม้จะมีเงินทองกองอยู่ตรงหน้า แต่เขากลับรู้สึกว่ากำลังสูญเสียความสงบสุข และที่สำคัญ เขากำลังทำร้ายเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาทางอ้อม ความโลภของคนน่ากลัวกว่าที่คิดครับ มีคนเสนอเงินหลักแสน เพื่อขอซื้อตัวเจ้าหลงไปเลี้ยง เพื่อหวังผลประโยชน์ ลุงมั่นยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ ระหว่างเงินก้อนโตกับการปกป้องเพื่อนยาก เขาจะตัดสินใจอย่างไร และเขาจะจัดการกับฝูงชนที่หิวกระหายโชคลาภนี้ได้อย่างไร ไปลุ้นกันต่อในตอนหน้าครับ สถานการณ์ที่บ้านลุงมั่นตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหลงเริ่มป่วยเพราะความเครียด และกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ลุงมั่นมองดูหมาที่เขารัก ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ตั้งแต่สมัยแบ่งข้าวคลุกปลาทูกิน เขารู้สึกเจ็บปวดใจเหลือเกิน วันนั้นลุงมั่นตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเดินออกมาหน้าบ้าน ประกาศผ่านไมโครโฟนต่อหน้าฝูงชนที่กำลังรอขอเลขเด็ด เขาประกาศเสียงดังฟังชัดว่า เจ้าหลงไม่ใช่ผู้วิเศษ เจ้าหลงเป็นแค่หมา เป็นเพื่อนคู่ชีวิตของผม ใครที่รักเจ้าหลงจริง ขอให้อย่ารบกวนมัน และผมขอประกาศว่าจะไม่ขายเจ้าหลงให้ใคร ไม่ว่าเงินจะมากแค่ไหนก็ตาม ลุงมั่นสั่งปิดรั้ว ติดป้ายห้ามรบกวน และพาเจ้าหลงไปพักฟื้นที่ต่างจังหวัดชั่วคราว เพื่อหนีจากความวุ่นวาย การตัดสินใจครั้งนั้นทำให้กระแสสังคมตีกลับ มีทั้งคนชื่นชมที่ลุงมั่นรักหมาจริง และมีทั้งคนด่าทอว่าลุงมั่นหวงของดี แต่ลุงมั่นไม่สนครับ เพราะเขารู้แล้วว่าทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินรางวัลที่หนึ่ง แต่คือลมหายใจของเจ้าหลง การหนีความวุ่นวายครั้งนี้ทำให้เขาได้ค้นพบสัจธรรมบางอย่างเกี่ยวกับโชคลาภและบุญวาสนาที่ลึกซึ้งกว่าเดิม สิ่งนั้นคืออะไร หลังจากที่ลุงมั่นพาเจ้าหลงไปพักผ่อนจนสภาพจิตใจดีขึ้น ทั้งคู่กลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอีกครั้ง เงินรางวัลที่ได้มา ลุงมั่นแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญบูรณะวัดที่เขาไปเจอเจ้าหลงครั้งแรก และอีกส่วนเก็บไว้ดูแลเจ้าหลงและใช้จ่ายในบั้นปลายชีวิต ลุงมั่นเริ่มเข้าใจแล้วว่าปาฏิหาริย์ที่เจ้าหลงมอบให้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่มันคือการสอนให้เขารู้จักการให้และความกตัญญูครับ เจ้าหลงตอบแทนข้าวแดงแกงร้อมที่ลุงมั่นเคยให้ด้วยความจงรักภักดีและโชคลาภ ส่วนลุงมั่นก็ตอบแทนเจ้าหลงด้วยการดูแลปกป้องมันจนถึงที่สุด ในช่วงบั้นปลายชีวิตของเจ้าหลง มันไม่ได้ใบ้หวยแม่นยำเหมือนเดิมแล้ว แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไป เพราะสำหรับลุงมั่น เจ้าหลงคือสมาชิกในครอบครัว คือลูกชายคนหนึ่ง ความสุขของลุงมั่นในทุกๆวัน คือได้นั่งลูบหัวเจ้าหลง ได้เห็นมันวิ่งเล่นในสวน และได้นอนหลับอย่างเป็นสุขโดยไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้สิน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่สอนให้รู้ว่า คู่บุญไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์ด้วยกันเสมอไป บางครั้งก็มาในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงสี่ขาที่ซื่อสัตย์และรักเรามากกว่าชีวิตของมันเอง แต่แล้วงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา บทสุดท้ายของตำนานเจ้าหลงจะเป็นอย่างไร เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ให้พร้อม แล้วไปฟังบทสรุปในตอนหน้าครับ เดินทางมาถึงตอนสุดท้าย เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก สังขารย่อมร่วงโรยไปตามกาลเวลา วันหนึ่งที่เจ้าหลงแก่ชราลงมาก มันหลับไปอย่างสงบในอ้อมกอดของลุงมั่น ชายผู้ที่มันรักที่สุดในชีวิต ปิดตำนาน สุนัขเทวดาที่เคยเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ งานศพของเจ้าหลงถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่สมเกียรติที่วัดเดิมที่ทั้งคู่เคยเจอกัน ลุงมั่นสร้างรูปปั้นเล็กๆของเจ้าหลงไว้ที่วัดเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจ ไม่ใช่เพื่อให้คนมากราบไหว้ขอหวย แต่เพื่อให้คนระลึกถึงความเมตตา บทเรียนสุดท้ายที่เจ้าหลงทิ้งไว้ให้พวกเราคือ การทำดีได้ดีครับ ลุงมั่นรวยได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเขามีจิตใจเมตตา รับเลี้ยงสุนัขจรจัดในวันที่ตัวเองก็ลำบาก ผลบุญนั้นจึงหนุนนำให้เขาได้พบกับสมบัติล้ำค่า ผมหวังว่าเรื่องราวของเจ้าหลงจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟัง หันมามองสุนัขจรจัดข้างถนนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่แน่นะครับ หมามอมแมมที่คุณแบ่งลูกชิ้นให้กินในวันนี้ อาจจะเป็นเจ้าหลงตัวต่อไปที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามฟังซีรีส์เปิดตำนานเจ้าหลง สุนัขให้โชคมาจนจบ ขอให้ความซื่อสัตย์และความดีคุ้มครองทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ